die yeah. สถานโปรดเก้าที่นี่สถานบ้านโป่งที่นี่สถานบ้านโป่งท่านพานารจะถือด้านขวาของขบวนรถตรวจและมัตตาวัฒนันตรารขณะ้าขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบเหตุของสัภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรอบที่ยวสถานบ้านโป่งทานพันาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจขบวนที่แปดสาบเฟร์นทาง สถานีตราดถุกเทพอภิวัตน์สถานีตราดขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทา่งขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่อขจากอ่านอาได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยงนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีราชบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยของผู้โดยสารทางที่ใช้บริ